ออกตนญาติโยมพนมมือตั้งจิตอธิษฐานเปิดบารมีซอยกันเพิ่มพลังบุญ ให้เป็นแสงสว่างในชีวิตและการงานของเฮา เพิ่มพลัง
โน ธัมโมโลกุตาโลวา โล ยัง
อาจารย์มา
เอตัสสะ อนุ
ไม่ได้
โล
เอาเทียนมาต่อเทียนมา
สังโฆ มัคคาตุ
ต่อเทียนมา
โน สาธุเดอวานะโมตัสสะแก้วอูอาเป็นที่เพิงพันเตไม้พึ่งเจ้าคุณแก้วดอกหน่วยสามขอให้เวลาหายเทียมดอกมาลาถัดสมือทั้งสิบต่างเทียนต่างไต อันว่าหูสองกำขอถวายพุทธบาทขอให้เป็นดังเขาพระนางฟ้าดอกบางกวยจักขุกรรมตาเทียมทั้งสองหน่วยขอให้เป็นดังประทูประทีปไตบูชาแก้วพยอดคุณแน่ทอน เจ้าที่เจ้ากรุงนารีเจ้าแม่ธรณีผู้มีฤทธิ์แก่กาทั่วพื้นแผ่นดินดอกหนึ่งถวายพ่อพระอินทร์พระพรหมพระยมราชขันหานี่ถวายแก่องค์พ่อพระศรีมหาธาตุเกศแก้วจุฬาภาคนาอหังนิทุรธาอหังนิทุรโตสาธุสาธุสาธุ
โปรดในภายนี้
พระทัน ตา อวิกตรุวนะคหาเดเคหะวัตถุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวะเมสุนัน ตุ พุทธัสสะวนาการโรยัมปทันตา ธัมมัสสะวนาการโรยัมปทันตา สังฆัสสะ วนากา พอจบบท สักเคธรรมคตตามบทบาท ทั้งคำอัดคำแปล และคาถา ทั้งสิบหก ห้องช่องคน ตามยุคคนแบบโบราณมีนาน ท้องทะเล ตามเวยาน ทั้งพญายมพิบาลพระนารายณ์ ทั้งพระเพิงพระพายพระยานาคพระอุปคุตมหาจอมเทราราชอยู่ในสมุทรลุยเสด็จลงเข้าตรงประทับยางเข้ามาตรงที่นั่ง ระหว่างเสียนเพื่อให้เลิกให้ชัยในพิธี เนื่อง แด่องค์เจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีประทุมมาเทวีและบรรจุดวงใจณสถานธรรมองค์พ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่า สาธุเด้อข้าขอจุดธูปเทียนสมมาไหว้บูชา ขออย่ามีเหตุลายมาขัดของปองกุศล พวกลูกหลานนี้จึงได้ร่วมใจสร้างตามแนวทางเนอตามเหตุอย่าได้มีเหตุลายบ่มีภัยบันดาลให้พระพรชัยอันประเสริฐศรีประทุมมา ดอกยาเจ้า บันดาลให้สิลับเอา จึงได้ย่อ ขันหาวางขันเสวยอิ่มแล้วให้พ่อแม่ประทานพรไอ พวกลูกหลานนี้ได้มีใจใสเหลื่อมได้ทำบุญดอกสร้างก่อ จึงได้วางขันหาวางลงอีกเทื่อหนึ่งกราบงามงามลงตรงนาขออัญชุลีบาทเบื้องพระบาทนอบน้อมตรงนาพ่อ พระองค์ จึงหันหน้ามาทางซ้ายกราบงามงามตรงหน้ายา สีประทุมมาดอกยาเจ้าผู้งามลำว่าลูกโชม ขอบังคมพระเจ้าค่ะปู่กับยาดอกทั้งสองขอฉลองวันพาสีทรงพรมาแถมชาย ถ้าวรกายจะได้เศร้า เทิงสีพันจะได้ลา ด้วยอำนาจเดชกาสามไตโลกในก้าวหา ขอบูชา พระบุญทานให้ปัดเป่าอุปสรรค สาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์เสด็จปู่ศรีสุทโธเสด็จย่าศรีประทุมมาเทวี วิสุทธิเทวา วิสุทธิเทวีทายะ สาธุข้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าแต่องค์พระพุทธองค์พระธรรมและคุณพระสงฆ์ข้าพระเจ้านกยกขึ้นใส่เก่าย่อขึ้นใส่เสียงมือนี้เป็นมือคุณอรพินโพสีพร้อมครอบครัว และลูกหลานสายย่านนาคราชได้น้อมจิตน้อมใจจัดเครื่องกับองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีประทุมมาเทวีณสถานธรรมแห่งนี้
ใจ
มือนี้โตผู้ขา พระพรศักดิ์ฐานุตตโร เป็นเจ้าประกอบการอัญเชิญถ้วยเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ในวาระแรกมีท่านพราหมณ์ได้ถวายมีบายสีเปิดบารมีสามชั้นบายสีเทพบายสีพรหม บายสีปากชามผลไม้เก้าอย่างหมากผู้บุรีและเครื่องสักการะบูชาที่เป็นบรรณาการณสถานที่ต่อนามีณสถานที่ตรงนี้ โตผู้คาหากได้กล่าวได้บอกหากได้บอกได้เว้าแล้วเทพเทวาทุกพระองค์สถิตมาอาชีพผู้ข้าขอพระบารมีแห่งองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีประทุมมาเทวีโตผู้ข้าและลูกหลานบ่ได้ความได้กายบ่ได้เหยียบได้ยำบ่ได้ความได้งาพระองค์ที่สถิตณสถานที่แห่งนี้ หากได้ยินผู้ข้าเป่าประกาศทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลจงมาเป็นสักขีพยานในการประกอบพิธีมหามงคลในข้าวนี้ ย่านทิพย์ย่านธรรมทุกพระองค์ผู้ข้าบอกผู้ข้ากล่าวเวลานี้ผู้ข้าขออธิษฐานเพื่อลูกเพื่อหลานขอคำเบาคำจาของผู้ข้าหากลูกหลานผู้ข้าจะเฮ็ดอันใดจะประกอบสิ่งใดจะทำการสิ่งใดบารมีเจ้าปู่บารมีเจ้าย่าจงซอยเกลือหนุนอุ้มชูและดูแลทนุถนอมและประคับประคองหากสิ่งหนึ่งประการใดเป็นม้วนม่านผจญมาภายทันหูทันตาด้วยบารมีของเจ้าปู่เจ้าย่านั้นคุณใส่มนต์ดำหากติดตามตนในวรกายลูกหลานผู้ขานั้นขอบารมีเจ้าปู่เจ้าย่าเสเป็นน้ำใส่น้ำล้ำเลิศและภาวะจาใด ที่ผู้ข้าได้กล่าวทูลถวายรายงานต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พ่อปู่ศรีสุทโธที่อยู่ณปราสาทพ่อปู่ณสถานที่ตรงนี้ ขอให้เป็นพระวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์และเกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดปาฏิหาริย์ต่อลูกต่อหลานสมดังสื่อพระนามผู้ขาพระพรศักดิ์ฐานุตโลพรใดอันประเสริฐด้วยฐานแห่งความสมบัติจงบังเกิดแก่ลูกแก่หลานปราสาทพ่อปราสาทแม่ที่ประดิษฐานณสถานที่ตรงนี้ให้เป็นปราสาทเงินให้เป็นปราสาททองให้เป็นปราสาทที่เก็บสมบัติให้ลูกให้หลานเพื่อได้มาใส่มาจ่ายเพื่อได้มาสร้างกินสร้างท่านภายในปัจจุบันนี้ผู้ข้าขอบารมีเจ้าปู่นั้นจงไขประตูเงินจงไขประตูทองให้แก่ลูกแก่หลานชาตินี้ภพนี้ลูกหลานต้องการอัดคำจากปู่ทานเสด็จพ่อศรีสุทโธ เสด็จแม่ศรีประทุมมาเทวี ผู้ยิ่งใหญ่ ที่เคารพดอกกราบไหว้ พระคุณทาน อยู่เสมอลูกหลานจึงมาขอวอน ไหว้ เอาพรจากองค์พ่อ ลูกหลานจึงมาขอวอน ไหว้ เอาพรจากเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อคือจังดวงอาทิตย์ขันส่องแสงในยามเช้า สาธุเด้อพ่อ ให้ได้เงินดอกหลายหลาย เอามาไว้ท่าเฮ็ดท่าสร้างเอามาไว้ท่ากินท่าเด้อลูกขยะดอกทั้งปวงอย่าสามารถเข้าใกล้ขันมาแล้ว ให้เราหายลูกก็จึงได้ตั้งขอพรพ่อศรีสุทโธ ลูกก็จึงได้ตั้งขอพรแม่ประทุมมาเทวีหากบุญลูกยังหลายขอให้ค่อยดีขึ้นไปนา ละขอบุญญาบารมีทาน ถึงสองพระองค์อภิบาลลูกหลานแน่ ขอให้สมจิตมุ่ง ขันใจตั้งปรารถนา กายวาจาจิตตั้งประนมมือบูชา พ่อ กายวาจาจิตตั้งประนมมือบูชา แม่ขออาหังวันทาส่วนนาคาผู้เป็นเจ้า เสด็จพ่อศรีสุทโธ เสด็จแม่ศรีปทุมมา เทวีดอกนาควาว คนเขาได้เอิ้นซื่อวิสุทธิเทวา วิสุทธิเทวี คือตำแหน่งยศศักดิ์ฐานทั้งสองพระองค์ผู้สูงสันฟ้าละของแผ่นดินผืนกว้าง คำชะโนดดอกเมืองใหญ่ ปู่เชมีขอจบไว้ การกล่าวขอพระพรขอให้ลูกหลานมีแก่กาโดยพรพ่อกับแม่ดอกบันดาลได้โปรดอโหสิกรรม
ขอให้ท่าน ได้โปรดอโหสิกรรม
กรรมตั้งแต่อดีต
กรรมตั้งแต่อดีต
จวบจนปัจจุบันนี
จว้บจนปัจจุบันนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ด้วยสิ่งหนึ่งประการใด
ด้วยสิ่งหนึ่งประการใด
ขอให้ท่านทั้งสอง
ขอให้ท่านทั้งสอง
ได้โปรดอโหสิกรรมจะประกอบการใด
ได้โปรดอโหสิกรรม ประกอบการใด
ขอทั้งสองพระองค์
ขอทั้งสองพระองค์
ได้โปรดประสิทธิ์
ได้โปรดประสิทธิ์
อำนวยอวยพร
อำนวยอวยพร
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ที่มีตั้งแต่
ที่มีตั้งแต่
อดีต
อดีต
และจวบจน
และจวบจน
ปัจจุบันนี้แก้วแหวนเงินทอง
ปัจจุบันนี้ แก้วแหวนเงินทอง
ทุกสิ่งสมบัติ
ทุกสิ่งสมบัติ
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
เกื้อหนุนอุ้มชู
เกื้อหนุนนุ่นชู
โปรดประทาน
โปรดประทาน
นำส่งมา
นำส่งมา
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
จะทำการสิ่งใด
ที่กลางมา ที่ไหน ลูกใส
นะครับ
พ่อแม่
ก็จะได้บรรจุหัวใจทุกท่าน
ดวงจิตดวงใจดวงแก้วดวงนี้คือดวงธรรมบารมีศักดิ์สิทธิ์และดวงจิตดวงใจดวงธรรมบารมี
นะครับ ซึ่งก็จะกระชับ เพื่อเป็นสิริมงคลเป็นมงคลชีวิต
ลูกปู่ ลูกสร้างสร้าง
สำหรับพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ตั้งแต่ก่อนของหลัง ทรัพย์สมบัติที่เป็นหน้าที่ของลูกของหลาน บัดนี้ปราสาทพ่อปราสาทแม่ได้มาสถิตณสถานที่ตรงนี้แล้ว ผู้ข้าพระพรศักดานุตโน โอรสของเจ้าปู่ขออนุญาตเป็นตัวแทนของปู่หากผู้ข้าจะทำอันใดจะกล่าวอันใดและประกอบพิธีตรงใดให้ลูกให้หลานผู้ข้าได้สำเร็จผลในคำปรารถนา มวลมารผจญด้วยบารมีของปู่ด้วยบารมีของย่า ให้กำจัดเอาไปจากกายสังขารจากสถานที่ ขอให้เกิดแต่สิ่งดีสิ่งงามสิ่งเป็นมงคลแก่ครอบแก่ครัวดวงดวงนี้คือดวงแห่งครอบครัวผู้ข้าขอฝากไว้นำปู่นำย่าฝากไว้นำพ่อนำแม่แทนจิตแทนใจ และให้เจ้าปู่เจ้าย่าได้โปรดประทานสมบัติให้โง่โค้งอวยมาให้พวกลูกพวกหลานได้สร้างกินสร้างทานสร้างบารมีสืบทอดอายุพระพุทธศาสนากายะวาจาจิตตังอหังวันท่านาคาธิบดีองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้ายาศรีปทุมมาเทวีวิสุทธิเทวาวิสุทธิเทวีปูเชมิบารมีเจ้าปู่เด้อญาณทิพย์ญาณธรรมทุกพระองค์
ขอถวายพระพระคุณเจ้าคนละสามก้อน
ได้โปรดเมตตามาเป็นดวงจิตดวงใจมาเป็นดวงธรรมบารมีแก่ลูกแก่หลาน
ข้างล่างหมดเลยครับ พระคุณท่านอาจารย์คุณเจ้าถวายพระท่านขึ้นมา
บัดนี้ผู้ข้าขออนุญาตเอาดวงแก้วนี้ประทับหรือว่างลงใส่ในตนในโตในวรกายของพ่อผู้ใดมากราบมาไหว้ลูกเต่ามาจุดธูปจุดเทียนขอพรก็ให้พ่อให้แม่ได้โปรดประทานพรให้สำเร็จทุกอย่างทุกแนวด้วยนะเมตตาด้วยนะสำเร็จทุกประการก็ข้าเทิน
คนละสามครับคนละสาม องค์คนละสาม ได้ไหมเข้า
พอเด้อ มันคือไม่เข้าไม่ได้
มีรูเข้าไหม
มันเข้าไม่ได้
ปิดไว้ก่อนครับมันจะเอาลูกเล็ก
เนาะ
สามเอาสามสามลูกครับ องค์นี้หนึ่งลูกองค์ซ้ายขวาองค์ละลูกครับ ก็กราบท่านนะครับ เอาเฉพาะลูกใหญ่ ลูกใหญ่ เอาหา พูดต่อเลยพี่ มามาต่อเลยเชิญ
เล็กเล็กขี้เลยครับ ดามเล็กเนี่ยขี้ดีเลย
ครับลำดับต่อไปนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญทุกท่านร่วมกันสวดหัวใจร่วมกันนะครับ
เด็กนี่เอา เสียงลูกนี้มา อ่าเฮียตีน้องๆขึ้นมา นะ เอาพี่สุพล อาจารย์ตุ้มพี่ มารับคนละสามลูก
ยัดเขาในในเลยครับพ่อ
วันนี้ก็ เตรียมขันน้ำมนต์มา พระคุณเจ้าจะได้สวดเทียนโต จะได้กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าพระอาจารย์ เจ้าแห่งนาคาประธานทรัพย์ พระอาจารย์พรศักดิ์นะฮะ ของน้องแนน แนนมายังแนน แนนเลย แนนโอ
มามาเตรียมหมอมา
แนนโอมีสองแนน แนนโอเดี๋ยวมายัง มาสามหกพอดี มาเสร็จแล้ว วันนี้เสร็จแล้วให้ ท่านสรเชษฐ์ เอาไมค์ให้ท่านพระมหาชัชวาลได้นำสวด นะครับชยันโตแล้วก็ให้จ่าย ท่านสรเชษฐ์เอาไมค์คืน แป๊บเดียว ชยันโตเสร็จแล้ว ดูประทัดหน่อยนะว่าอยู่ใกล้นางรำไหม ดูดีๆนะ ดูนะประทัดหมื่นลูกนะ นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าพระอาจารย์เกรียงศักดิ์เจ้านาคาครับ เพื่อประพรมน้ำมนต์ข้างบนให้กับ องค์เจ้าปู่เจ้าย่าคุณอรพิน อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว อาจารย์นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เสร็จ อ่ะเสร็จแล้วออกมานะครับเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเก็บบันทึกภาพ ไม่ต้องห่วงครับอยู่ตั้งคืนชุดบวงสรวงครับ เดี๋ยวกลางคืนประมาณตีหนึ่งตีสองก็มานั่งสมาธิขอได้ตรงนี้ เอาให้เสร็จ
องค์เทพเทวาทุกพระองค์มาเป็นมงคลแก่สถานที่ตรงนี้ วรกายของเจ้าปู่เจ้าย่านี่เป็นที่เหนี่ยวยึดจิตจิตใจเป็นตัวแทนจิตใจของลูกของหลาน ลูกเต้าเหล่าหลานมากราบอะไรมาขออะไรความสำเร็จก็บังเกิดแก่ลูกแก่หลานนั้น ขอบารมีเจ้าปู่เจ้าย่านั้น ลูกหลานสิเฮ็ดอันใดสิประกอบการใดให้รุ่งเรืองตลอดไปและตลอดกาลสถานที่ตรงนี้ทุกพระองค์ได้มาประสิทธิ์ประสาทและอำนวยพร
เตรียมน้ำมากรวดเนี่ย
อิทิตังปาจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพิ
ติโย
ติโย
วิ
วิวา